ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เหรียญหล่อพระนาคปกใบโพธิ์ เจ้าคุณนอ วัดเทพศิรินทร์ กรุงเทพมหานคร จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2513 โดยพระครูอุดมสารโสภณ ได้สั่งให้นายช่างเกษม มงคลเจริญ สร้างพระพิมพ์นี้ขึ้นมา และท่านเจ้าคุณนอ ได้อธิษฐานจิตปลุกเสกให้ในวันที่ 5 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2513 ในการจัดสร้างมี 3 เนื้อด้วยกัน ได้แก่ เนื้อทองคำจำนวน 150 องค์ เนื้อเงินจำนวน 150 องค์ และเนื้อนวโลหะจำนวน 7,300 องค์ ลักษณะของเหรียญหล่อพระนาคปกใบโพธิ์ท่านเจ้าคุณนอนั้น ด้านหน้าเป็นพระนั่งปางสมาธิขัดเพชรอยู่บนฐานนาค3ชั้น นาคมี7เศียร ด้านขวามือขององค์พระมีอักษรเขียนว่า สุโข มีวงกลมอยู่ด้านหน้าตัวอักษร มีเลข7ปรากฏอยู่ และมีการต่อโค้ดตัวนะด้านซ้ายมือ มีอักษรเขียนว่า วิเวโก และมีเลข3ปรากฏอยู่ สันนิษฐานว่าเลข73เป็นจำนวนอายุท่านเจ้าคุณนอ และท่านเกิดวันเสาร์จึงออกแบบให้เป็นพระประจำวันเสาร์ ส่วนด้านหลังเป็นรูปยันน้ำเต้า ด้านล่างเป็นภาษาบาลีอ่านว่า ธรรมวิตักโกภิกขุ ด้านใต้ฐานจารึกปีพุทธศักราชที่สร้างคือ 2513 ท่านเจ้าคุณนอ ธรรมวิตักโกภิกขุ หรือ พระยานรรัตนราชมานิต หรือที่นิยมเรียกท่านว่าท่านเจ้าคุณนอ เกิดที่หลังวัดโสมนัสวิหาร อำเภอป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพ เมื่อวันเสาร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2440 อุปสมบทเมื่อวันที่ 24 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2468 ณ วัดเทพศิรินทราวาส โดยมีสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ เจริญ เป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับฉายาทางสมณเพศว่า ธรรมวิตักโกภิกขุ หลังจากอุปสมบทแล้ว ท่านดำรงสมณเพศด้วยความเคร่งครัดต่อศีล เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นที่ยอมรับและให้ความเคารพนับถือจากพุทธศาสนิกชน เป็นตัวอย่างของพระสงฆ์ผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ ไม่ใฝ่ลาภสักการะ ใฝ่หาชื่อเสียงกิตติคุณ เป็นผู้ปฏิบัติตรงต่อพระธรรมวินัย มีความกตัญญูเป็นเลิศ ยากที่จะหาผู้ใดทัดเทียมได้ ท่านเจ้าคุณนอถึงแก่มรณภาพเมื่อวันที่ 8 มกราคม ปีพุทธศักราช 2514 สิริอายุ 74 ปี พรรษา 46
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่